ผมชื่อปฏิภาณครับ ปฏิภาณหมายถึง talent ที่แปลว่าพรสวรรค์ ไม่ใช่แปลว่า talent นะครับ ฝันอยากบินได้ ก็เลยอยากเป็นนักบิน มาอยู่ไกลบ้านสนุกดีครับ ได้เพื่อนใหม่เยอะแยะเลย แต่กับเพื่อนที่สนิท นี่ไงดัชมิล รู้ใจกันดี นมเปรี้ยวดัชมิลสร้างเพื่อนสร้างพลัง
พ่อตั้งชื่อสมชาย เอาไว้แก้เคล็ดฮะ จะได้แข็งแรงบึกบึนสมชาย อยากเป็นนักเดินทางฮะ ใหม่ๆแล้วก็เจอเพื่อนใหม่ๆ แต่กับเพื่อนสนิทนี่ไงดัชมิลเจอกันทุกวัน การที่มีเพื่อนรักเนี่ยเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดสำหรับเราแล้ว ต่างคนต่างช่วยกันขำเวลามีสุขเนี่ยเราจะคิดถึงเพื่อนไหมเราก็จะคิดถึงเพื่อนนะ เพื่อนตายหายาก เพื่อนกินหาง่าย
แต่ถ้าเกิดเพื่อนจริงๆเนี่ยต้องรู้ใจกันแน่นอนครับว่าจะพูดคุยกับเขาได้ทุกเรื่องความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เวลาเรามีความสุขครับก็ยังแอบคิดถึงเพื่อนอยู่ว่าเอ๊ะจะมีความสุขหรือเปล่า เพื่อนรู้ใจ
นมเปรี้ยวดัชมิลสร้างเพื่อนสร้างพลัง